ในลักษณะนั้น เขาทำนี่ถูกเลย ไม่เคยมีผิดสักเรื่อง ขนาดว่าผิดจะจะนี่ยังบอกไม่ผิดเลย เออคิดกันง่ายๆนะพี่แต่เวลาเขาทำเนี่ยโอ้ไม่ผิดเลยแต่เราทำหน่อยเดียวนี่ผิดเลย ผิด เออคนพูดง่ายๆคนมันไม่ใช่นะ คนไม่ใช่หายใจก็ผิด นะเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดแล้วคนไม่ใช่ก็หายใจต้องผิดผิดแน่ๆ เป็นไง เออชัดเจนไหม นี่แหละคุณ เอ ไอ นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ นะถ้า อันไหนที่มันมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย ไม่มีผิดหรอก เอฟ ซี ทำยังไงให้ตายยังไงก็ไม่ผิด อ่า ก็จะบอกว่าถูกเสมอถูกทุกเรื่อง นะ ก็บอกแล้วนะครับ ถ้าผลประโยชน์ลงตัวนะครับถึงทำชั่วก็บอกว่าถูกบอกว่าดี <laughs> นะ ถ้า ถ้าอันไหนที่ทำแล้วไม่มีผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะ เออ ถึงทำดีแค่ไหนก็ยังบอกว่าชั่ว เห็นไหม มันกลับกันไหมกลับกันนะ เออแต่ถ้าผลประโยชน์มี อ่าต่างผลประโยชน์ต่างตอบแทนแล้วก็ผลประโยชน์มีด้วยกันเนี่ย ทำชั่วยังไงนะครับ ก็ยังบอกว่า เออ ก็ยังบอกว่า ดีอยู่เลยนะครับ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับแม่น้อยนะครับแม่น้อยเดนมาร์กเนาะทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ทานข้าวก็ขึ้นมาไลฟ์นี่แหละ เอฟ ซี คุณณัฐยานะครับสวัสดีครับผมคุณ สุภาพรนะครับ คุณชนรงค์ด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี อ่าช่วงนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้นี่จะเล่นงาน อ่าน่าดูนะครับจกนานี่ เอ่ออาจจะเป็นประเด็นเลยแล้วกันนะครับอ่านะโมโหไง เออถูกด่าไม่ได้นะครับถูกด่าแล้วขึ้นขึ้นเออขึ้น ถูกด่าแล้วโมโหนะครับโมโหก็จะฟ้องเขาอย่างเดียว อ่า คุณรสลินนะครับสวัสดีครับผม คุณ อ่าพรหมศรีนะครับสวัสดีครับผมนะคุณ ระดานะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ คือด่าเขาอะนะ ด่าเขาเขาไม่ได้ว่าอะไรก็เฉยๆ แต่พอเขาด่าตอบบ้างโอ้โหเด้นนะครับ เอฟ ซี เด้นนะครับชาร์ก <laughs> เอ่อทั้งคมทั้งขู่เขานะ เอฟ ซี นะเออคนเรามันก็แปลกดีเหมือนกันนะ เอฟ ซี นะแปลกดีเหมือนกัน เออ ด่าคนอื่นเขาได้ด่าคนอื่นเขาดีนะ พอเขาสวนกลับเอาบ้างนี่โอ้โหนะครับโมโหครับเด้น เออ คือพูดง่ายๆขอให้ด่าได้ได้อย่างเดียวคือด่าเขาได้อย่างเดียวอะ คืออย่าคือห้ามเถียง พูดง่ายๆห้ามเถียง เออเขาบอกว่าเลยว่าห้ามพูดห้ามเถียงนะครับ ห้ามพูดห้ามถาม ให้ทำตามอย่างเดียว ใช่ครับผม ถ้าพวกเดียวกันมันไม่มีผิดเลย ทำผิดยังไงก็บอกโอ้ยดีมาก <laughs> เออดีที่สุดแล้วไม่เคยผิดเลย เออ ทำดีที่สุดไม่เคยผิด แต่ว่าติดไม่เคยออก เอฟ ซี ว่ากันอย่างนั้นนะครับ เออ ทำทำยังไงก็ไม่เคยผิด แต่ติดไม่เคยออก โอ้โห ดูไม่จืดนะครับ งานนี้ อ่า นี่แหละนะครับ เอฟ ซี คุณชนรงค์นะครับ สวัสดีครับผม อ่า ชัดเจนไหม คนพวกนี้มันก็เอาแต่ได้ไง เอฟ ซี นะครับ เออ มันก็เอาแต่ได้ดี เอาแต่ตัวเองอะนะ เออ คนอื่นไม่รู้ละ คนอื่นไม่สนนะครับ เออ ไม่สน ถูก ถูกทุกเรื่องนะครับ ถูกทุกอย่าง เออ เล่นงานเขาทุกอย่าง ด่าได้เขาทุกรูปแบบ แต่ว่าตัวเองโดน โดนไม่ได้นะครับ เปราะบางทีเดียว เหมือนแก้วอะ ล้าวเลยจะล้าวอย่างเดียวแล้วกูล้าวเลยนะ <laughs> เออ โดนกลับไม่ได้ ล้าวอย่างเดียวจะแตกอย่างเดียวแล้วโมโหนะครับ เออ มันก็ต้องด่ากันไปด่ากันมาก็ไม่มีปัญหาหรอก เอฟ ซี เออ เพราะว่าในโซเชียลก็รู้อยู่แล้ว ถ้า ถ้าทำคอนเทนต์ชวนกันไปเที่ยวเดี๋ยวมันจะมีใครดูล่ะถามหน่อยนะครับ เออ แปลกอะไรล่ะ <laughs> แปลกแต่จริงไงนะ แปลกแต่จริงคืออะไร ตัวเองทำผิดก็บอกไม่ผิดไง เออ พยายามจะดันเมฆอยู่งั้นแหละ พยายามจะ อ่า <coughs> หาเรื่องหาราวคนอื่นไง แต่ถ้า เออ แต่ถ้าเราทำนิดเดียวเนี่ย ผิดเลย อะไรก็ดูผิดดูไม่ดีตลอดแหละนะ เออ ก็แปลกใจเหมือนกัน ทำไมมันเป็นอย่างนั้น หาแต่เอาเอามาให้ดูเนาะใช่ไหม เออ คุณ ชัยนรงค์นะครับ มันคือพูดง่ายๆนะ ถ้าไม่มีเรื่องใหม่ เขาก็หาเรื่องเก่ามา มาเล่นงานจนได้แหละ เออ หาเรื่องเก่าเรื่องขุดเอามาแต่สมัยดึกดำบรรพ์น่ะ มันก็มีเรื่องพูดจนได้แหละ มันก็จะรีเทิร์นเข้ามาใหม่ ก็คือเอาเรื่อง เอาเรื่องแต่สมัยโบราณมา ถ้ามีเรื่องใหม่ก็พูดเรื่องใหม่ไปก่อน เออ ถ้าถ้ามีเรื่องเก่าก็เอาเรื่องเก่ามา เออ เอามารีใหม่ เออ ก็ก็มันก็จะด่าไปด้วยไงแซะไปด้วยว่าโอ้ไม่ใช่หรอก เออต้องต้องทำแบบนู้นทำแบบนี้เออ นี่แหละ เอฟ ซี คนคนดีในสังคมเขาแพนทำแบบนั้นดูกันแล้วกันแต่ว่าคดีบานนะคนดีเนี่ย <laughs> เออแปลกไหม อ่าคนอื่นทำนี่ผิดกฎหมายอ่ะ เห็นไหมคนอื่นทำโอ้ผิดอย่างงู้นผิดอย่างนี้ผิดแน่นอนนะ เออเดี๋ยวกูฟ้องเดี๋ยวกูฟ้องนะครับ เออ แล้วตัวเองทำล่ะโอ้ไม่ผิดหรอก นะกฎหมายไม่มีโอ้โหเป็นไง เออ ทักทายนะคุณพรพันธ์นะครับ กดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับผม กฎหมายไม่มีกฎหมายไม่มีเขาว่างั้นโอ้โห มันอย่างนี้มันก็เอาดีแต่ใส่ตัวเองนะครับเอาดีใส่ใส่พรรคพวกอ่ะ เออ เป็นไงอ่ะ แต่ถ้าตัวเองทำไม่เป็นไรนะครับตัวเองทำมันดูดีไปหมดแหละ ไม่มีใครเราก็จะมาว่าตัวเองแอดว่านะเออแต่ มันก็ต้องมีคนดีสักคนหนึ่งว่ายอมรับว่าตัวเองผิดอ่ะ เออยอมรับว่าตัวเองผิด แต่ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ผิดก็ให้ดูที่ให้ดูจากซองดีกว่านะ ให้ดูที่นั่น เออ ให้ดูจากซองดูความพฤติกรรมนะพฤติกรรมดูการกระทำ คำพูดนะใครก็พูดได้พูดให้ดูดี แต่พฤติกรรมมันฟ้อง มันยิ่งอยู่ยิ่งแย่นะ เอฟ ซี นะบอกได้เลย เออ มีแต่มิตรมิตรมีแต่มิตรทั้งนั้นนะ เอฟ ซี นะมิตร เออ ไม่ใช่มิตรสหายนะ <laughs> คนละมิตรกันนะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่มิตรสหาย เออ ใครๆก็ว่าดีทั้งนั้นแหละอืมนะ ดีไปหมด แต่ว่า ตัวเองก็ต้องสู้ต่อไปนะครับเออคดีความก็มีเยอะแต่คนดีเนี่ยคดีความมีเยอะมา เออตัวไม่ค่อยผิดหรอก ส่วนมากก็จะโชว์ โชว์ความสามารถ โชว์โชว์การมีตังนะครับโชว์ โชว์ของว่าง่ายๆ กลัวเขาจะไม่รู้ว่ามีนะครับ อ่าพอเขาเห็นมีอ้าวมันมีนี่หว่า เอากูเล่นเลย <laughs> เออเล่นเลยโอ้โหงามเลยคราวนี้ เออเพราะอะไรก็โชว์เขาไง สังเกตนะ เอฟ ซี นะคนรวยอ่ะนะครับ ใช่ คนรวยอ่ะชอบโชว์ รวยแบบรวยไม่จริงไงชอบโชว์โชว์ของ เออ ใช่เขาไม่เชื่อหรอก ตามนั้นแหละไม่มีใครเขาเชื่อหรอก พูดให้ตัวเองดีก็พูดไปสินะแต่เขาดูที่การกระทำคนเรามันมองออกนะ ถูกไหม เขามันมองออกนะว่าดีไม่ดีอ่ะ ใช่ป่ะ เออถ้าไม่ดีเราก็มองเห็นนี่ การกระทำดูที่การกระทำเพราะตัวเขาเองคือเขาหลอกตัวเองไม่ได้ไง เออเขาจะฝืนฝืนทำดีอยู่ตลอดเวลาแบบนิ่งๆฝืนทำดีไปเรื่อยๆทำบงทำบุญกับเขาไปนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆมันก็ทำไม่ได้นานหรอก เดี๋ยวสักพักก็ดีแตก ดีแตกก็จะออกท่าแท้ของตัวเองแสดงออกมาให้เห็นของตัวเอง ว่า นี่แหละท่าแท้เขาเป็นแบบนี้นะ เออเขาไม่ใช่คนดีนะ อ่า ใช่ไหม เขาอาจจะเขาอาจจะพูดคุยอ่ากับ เอฟ ซี กับอะไรล่ะดูดีหมดถูกไหม แต่ ถ้าหลังบ้านล่ะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงอ่ะ นะเหมือน อะไรอ่ะท่านเขาแดคูร่านะครับสูบเลือดเลย <laughs> เออกัดเลยนะครับกัดคอเลยเออ กลายเป็นผีดิบไปซะแล้วนะครับ เออกลายเป็นแวมไพร์ไปซะแล้วเพราะอะไรอ่ะ อ้าวเขาก็จะเก็บ เก็บความเหี้ยมโหดเก็บความชั่วร้ายเอาไว้ข้างหลังไงแต่ว่าภายนอกนี่เป็นสุภาพ สุภาพชนเลย เป็นคนดี เป็นคนที่น่านับถือที่สุดอะ เป็นคนมีฟอร์มอะพูดง่ายๆเป็นคนมีฟอร์มเออเป็นคนมีฟอร์มเป็นคนที่น่านับถือ พอพอลับหลังนี่สูบเลยนะครับ อ่ายิ่งกับสูบพญานาคอีก เอฟ ซี นะ โอ้โห คุณเฉลิมนะครับสวัสดีคุณวีโวด้วยกดให้แล้วขอบคุณมากครับผม นี่แหละ ก็เชื่อไม่ได้หรอก เอฟ ซี อย่าไปเชื่อนะอืม ก็หลายครั้งแล้วนะครับที่บอกที่คุยไปก็ไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ก็มีคนเชื่อนะ นะ ก็ไม่เข้าใจอ่ะเขาก็จะเชื่อของเขาไป เออใครจะว่ายังไงกูไม่สนละกูจะเชื่ออย่างเงี้ย <laughs> นั่นก็หมายความว่าอุปนิสัยก็ต้องคล้ายๆกัน เอฟ ซี นะ เอออุปนิสัยก็คงคล้ายๆกัน ถ้าไม่คล้ายกันคนก็คบกันไม่ได้ เอาจริงคนดีกับคนไม่ดีมันอยู่กันไม่ได้หรอกยังไงก็อยู่กันไม่ได้ อืมนิสัยมันไม่เหมือนกัน อีกคนหนึ่งพาไปตีไปต่อยกับเขาอย่างเงี้ย พาไป อ่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอ่าอีกคนหนึ่งก็จะชวนไปทำบุญอย่างเดียว เอ่อชวนไปทำบุญชวนไปชวนไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้มันก็เข้ากันไม่ได้ เข้ากันไม่ได้มันต้องแยกทางกัน มันจะรู้ในในจิตสำนึกของตัวเองเลยแล้วว่า เอ้ยคบกันไม่ได้มันคนละความคิดอ่ะคนละอย่าง เออต่างคนต่างสุดท้ายก็แยกย้ายออกจากกันนะ เออตอนแรกใหม่ๆก็รวมกันเยอะๆแหละ รวมกันเป็น เป็นแผ่นเดียวกันเลยละเป็นก้อนเดียวแผ่นเดียวกันนะ อ่าคุณสิริคุณนะครับสวัสดีครับผม พออยู่ไปนานๆนานๆเนี่ย คนที่มันหวังที่จะได้มันก็ต้องได้ถูกไหมล่ะเออหวังที่จะเอามันเอา เออพอมันเอาปุ๊บมันก็หาทางเพ่น อ่าพอมันได้ อ่าได้สมใจแล้วไงได้ ได้ผลที่ต้องการได้ของที่ต้องการแล้ว มันไป ไม่อยู่หรอก เพราะว่าถ้าอยู่นานเนี่ยเขายิ่งเห็นเนี่ยเห็นกำพืชไง เห็นว่านิสัยเป็นยังไงเขายิ่งเห็นก็ รีบกินกินกินแล้วรีบไปเลยดีกว่า อ่าก็จะเป็นแบบนั้นนะ คนพวกนี้มันฉาบฉวย ฉาบฉวยกระโดดเข้ามาก็รีบกินอย่างเดียวแล้วก็ไป มีเยอะแยะแบบนั้นอ่ะ อ่าฉาบฉวยนี่มีเยอะ เรารู้เลยนะ คุยคุยกันนะธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่จิตใจเขานี่ไม่ต้องพูดถึงนะคอยหลังไม่ได้อะ คอยหลังเป่ากระหม่อมเลย <laughs> โดดเป่ากระหม่อมเลย เอ่อให้รักกูหลงกูอ่ะนะ ใช้คาถา เอฟ ซี เอ้ยนะครับโดนคาถาเข้าไปนี่ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่เป็นเลย เอ่อลืมกระทั่งครอบครัวนะครับ ลืมคนที่อยู่ใกล้ตัว ไปกับเขาหมดแหละ คาถาได้ผลมาก เอฟ ซี คาถาได้ผลมาก นี่แหละ อืมสุดท้ายก็โดนนะครับไปไม่เหลือเลยนะครับกลับ กลับไปนี่ตัวหนักไปเลย รถรถขนของกันโอ้โหนะครับ เออ ได้ไปเยอะ นะไม่ว่าไม่ว่าวงนอกวงใน เอฟ ซี บอกเลยเลยไม่ใช่วงนอกวงในนะ เออ สังเกตไหม ถ้าคนออกจากช่างใหญ่ไปปุ๊บเนี่ย เออเขาเขาจะเข้าข้างคนนั้นโดยทันทีเลยสังเกตไหม ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาด่าฉ่ำเลย <laughs> เขาด่าเละเลยแต่พอออกจากทางนี้ไปได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเลย เออเขาเนี่ยดีมากนะคนนั้นน่ะเขาไม่ได้ค่อยมีปัญหากับใครนะ เออ เขาจะไม่ด่าเลยละเอาพูดง่ายๆ